ดูดีไซน์ทำผมเองนะ <laughs> นี่ อันนี้ด้านหลังไหนหันด้านหน้าหน่อยโอ้มีไว้ปอยมีติดกิฟแบบนี้ด้วยนะอะเลือกอะไรคะ
กิฟ
กิฟเอาแบบไหนคะ
อันนี้ก็จะเป็นสีแบบนี้อะไร
นี่ แต่มันเป็นนี่ยังเอ้ยสีสวยอะ น่ารักดีลูกมีกิฟด้วยยางมัดผมด้วยน่ารักสวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดวันอาทิตย์นะคะทุกคนแต่หูแดดร้อนมากนี่ทุกคนแม่กุ้งให้ดูดีไซน์ทำผมเองนะ <laughs> นี่ อันนี้ด้านหลังไหนหันด้านหน้าหน่อยโอ้มีไว้ปอยมีติดกิฟแบบนี้ด้วยนะอะวันนี้ดีไซน์ขอแม่พามานี่นะคะทุกคนบิ๊กซีเอ็กต้าเอ้ยบิ๊กซีดอนจันเชียงใหม่ปะ โหแดดร้อนมากดีไซน์จะมาทำอะไรมาซื้ออะไรที่นี่เดี๋ยวตามไปดูกันเลยเข้ามาแล้วอย่างแรกที่ดีไซน์จะทำอะไรคะ
กิน KFC
กิน KFC โอ้โหนี่เลยนะเฮ้ยดีไซน์เขามีตู้ถ่ายสติกเกอร์ด้วย อ่ะไปถึง KFC แล้วปะเดี๋ยวกิน KFC เสร็จแล้วจะไปทำอะไรต่อนะคะทุกคนเดี๋ยวตามไปดูกัน ได้แล้วว้าวปะตอนนี้ขอเพิ่มพลังกันก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวดีไซน์จะไปทำอะไรต่อนะเดี๋ยวตามไปดูกันเลย โอ้โหนี่นะทุกคนหลังจากที่ดีไซน์กิน KFC เสร็จแล้วดีไซน์ก็มาดูรองเท้านะคะทุกคน100 บาทเหรอใช่เหรอลูก นี่นะทุกคนน่าจะ กระต่ายดีไซน์บอกกระต่ายน่ารักอันนั้นอะไรโอ้โหดอกไม้ หนามากเลยนะลูก อันนี้ฝั่งนี้199ป่ะ
น่าจะ
น่าจะไม่รู้นะ ไหนดูดิอันนี้เซลล์ดีไซน์100 บาท นี่ อุ้ยอันนี้เป็นรองเท้าผ้าใบดีไซน์อุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ เฮ้ยสวยอะดีไซน์ เนี่ยใช่ ดีไซน์อย่างนี้ก็สวยนะ
สีสวยแต่ว่าเป็นของเด็กเป็นลายการ์ตูน
ไหน ไหน โอ้โหแต่สีมันสวย ลายมันสวยแต่มันแค่มีการ์ตูนด้านข้าง อันนี้ก็สวยดีไซน์เนี่ย อ๋อมีการ์ตูนด้านข้าง เฮ้ยดีไซน์อันนี้สวยเนี่ย รองเท้าสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ สีสวยๆทั้งนั้นเลย โอ้โห ดีไซน์นี้เหมือนที่คล้ายๆที่เราเคยเห็นในเน็ตอะ เนี่ยลาส้นก็มีแต่เด็กไปหน่อยเนาะ ลาส้นมันเด็กไปหน่อย โอ้โหนี่นะคะทุกคนตอนนี้ดีไซน์ก็เข้ามาในร้านโมชิแล้วนะคะโมชิโมชิอะ จะมาดูอะไรมาซื้ออะไรคะ
ไม่รู้
เอ้านี่ดีไซน์ดูปากกานี่ดีไซน์ <laughs> ดีไซน์เป็นหลอดชาไข่มุก น่ารัก ไปดูกันดีไซน์เนี่ยดีไซน์เหมือนที่เขาเอาไปรัดหัว Care Bear ให้หนูเลยเนี่ย ที่แต่น่ารักนะ <laughs> นี่เป็นน้อย คาดผมน่ารัก อะไรดีไซน์จะมาซื้ออะไรคะหาอะไรคะ
ดูไปก่อน
ดูไปก่อนโอ้โหโอเค แม่หาซื้อกระเป๋าใหม่มาใช้ดีกว่าดูกระเป๋าแม่สิดู <laughs> ดู น่ารักอ่ะ นี่ไงพวกนี้ก็น่ารักนะดีไซน์เนี่ย นี่ไงเหมือนของดีไซน์เลยไหนดูของดีไซน์ดิดีไซน์เป็นแบบนี้เนี่ยเหมือนของหนูเลย
ของหนูเป็นมงกุฎ
เออมีเยอะมีหลายแบบ
ของหนูเป็นรูปมงกุฎ
น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยลูก ของหนูเป็นรูปมงกุฎเหรอเหมือนอันไหนเหมือนของหนู นี่
นี่แม่กระเป๋าเต็มเลย
เหรอไปเลือกกระเป๋ากัน ดีไซน์เป๋าตังอันไหนดีแม่จะซื้อเป๋าตัง
เอาอันใหญ่อะ
แม่ไม่มีเป๋าตังใช้นั่นดิอันนี้ดีไหม
แล้วแต่
อันนี้อันใหญ่เลยลองดูข้างในก่อนไม่งั้นก็เอาอันเล็กแบบนี้
ของข้า
โอ้โหเลือกอะไรคะ กิ๊บเอาแบบไหนคะ ข้างล่างเป็นอะไรยางมัดผมอะลูกอันนั้นอะไรยางมัดผมสีใส อุ้ย
อันนี้มันมียางมัดผมด้วย
นี่ฝั่งนี้ก็เป็น ไหนคะ อ๋อเป็นยางมัดผมด้วยแล้วก็เป็นกิ๊บด้วยอ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นสีแบบนี้อะไร
เออ นี่ แต่มันเป็นเอ้ยนี่ยางมัดเอ้ยสีสวยอ่ะ เออน่ารักดีลูกมีกิ๊บด้วยยางมัดผมด้วยเออน่ารักดี39 บาทเอาแบบนี้เหรอคะ เอาไว้ทำผมแบบนี้ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวนี้ทำผมเองแล้วนะทุกคนเป็นสาวละ เนี่ยอันนี้อ๋ออันนี้แยกอันนี้มีแค่แบบนี้ อันนี้เป็นแบบนี้เลย แล้วเขามีกล่องให้ด้วยไงก็ดีเนาะเราจะแบบใช้เสร็จแล้วก็เก็บใส่กล่อง
อะไรเนี่ยดาวน่าจะเป็นยางมัดผมสีแบบ
อันนี้ผีเสื้อ
ถ้าเป็นยางมัดผมสีแบบนี้จะมีดาวกับผีเสื้อ
มีดอกไม้ ไหนดาวอยู่ไหนดาว
มีดาวกับผีเสื้อ
แม่ว่าผีเสื้อ
หนูว่าดาว
แต่เวลาหนูหนีบผมแม่ว่าดาวมันอันเล็กไป
นี่มีกระต่ายด้วย
เออกระต่ายดีกว่าน่ารักดี ดูหน่อย <laughs> เออน่ารักดี มันไม่ค่อยมีนะกระต่ายอ่ะ
ใช่
เออกระต่ายน่ารักเนี่ยมันหนีบด้วยจับง่ายด้วยนะ กระต่ายน่ารักดีลูก
เอากระต่ายได้
เอาไหนจ้ะเอากระต่ายนี่แหละ มีเยอะ ยางมัดผม นี่ไงไปได้ยังครบยัง ไปครบแล้วไปจ่ายเงินกัน อันนี้นะคะทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่ชั้น2แล้วนะคะไหนเมื่อกี้ไปซื้อร้านโมชิโมชิมาไหนดูสิคะนี่ได้แล้วนะโอเคไปเดี๋ยวดีไซน์จะไปทำอะไรคะ
ไปคีบตุ๊กตา
คีบตุ๊กตาอีกแล้วนะคะทุกคนอังให้งบ60 บาทไปดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะก็คือเพื่อนหนูกระซิบมาใช่ไหมเพื่อนเพื่อนบอกว่าอะไรดีไซน์
ก็บอกว่าบิ๊กซีดอนจัดแล้วก็ตรงฟู้ดคอร์ท ขามันแข็ง
ขาคีบมันแข็งเหรอก็คือมันคีบได้อย่างนั้นแหละใช่ไหมโอเคไปลองดูกัน โอ้โหอันนี้ตัวอะไรไม่รู้อะดีไซน์ แล้วก็มีตู้นี้เป็น Care Bear แบบนี้นะทุกคนเป็นสีสีแบบนี้ แล้วก็มีอันนี้อะไรตู้นี้อะไรตุ๊กตาอะไรไม่รู้อะดีไซน์
เมโลดี้
เนี่ยเหรอ My Melody อ๋อแก๊งเขาแก๊งเขา แล้วก็อันนี้ Care Bear นี่เลย อ่ะหนูจะคีบตู้ไหนคะ โอเค เอาสีอะไรอ่ะ
สีม่วง
<laughs> อ่ะลองดู มันเป็นสอง step หรือเปล่า อ่ะ ดูสิวันนี้วันหยุดนะ ขอมาคีบตุ๊กตานะเพราะว่าเพื่อนกระซิบมาบอกว่าที่นี่ตู้ที่นี่ขานี่มันไม่ขาตู้อะไรนะขามันไม่อ่อนแรง ล็อกช้าไปอ่ะเฮ้ย เฮ้ย คิดว่าจะได้ แต่หนูล็อกช้าไปนิดนึงจังหวะสองอ่ะ
สีเหลือง
สีม่วงไม่ได้แล้วสีม่วงไม่ได้แล้วมันชิดไปแล้ว สีฟ้าก็ได้หรือว่าสีเหลืองก็ได้ ไปดูดิดูดิดูดิ
ตรงกัน
เออแต่ดูเหมือนมันมีแรงจริงนะขามันอะ
จริงแล้ว
เอาเลยแล้วแต่หนูเลย เออมันมีแรงนะมันปล่อยตอนท้าย
เราไปเอาตรงนั้นแล้ว
ไป เราไปตู้นู้นเหรอโอเค โอ้โหย้ายมาตู้นี้แล้วนะเป็นพวงกุญแจ นี่หนูเอาตัวไหน เฮ้ยสีขาวน่ารักเอ้ยสีนี่น่ารักเนาะ
เอาตัวใกล้ๆปอก
ตัวใกล้ปล่อง แล้วแต่เลย
โอ๊ย
<laughs> ทำไมอะ
มันติดสองตัว
ล็อกเร็วไปหรือว่าไง
ไม่มันติดสองตัว
อ๋อ
ต้องขยับ
งั้นก็ต้องเอาตัวอื่นมันติดกันเหรอ ใช่มันติดกัน เฮ้ยไม่มีแรงเลย ทำไมมันไม่เห็นหนีบเลยอะ
ท้าย
เหรียญสุดท้าย เฮ้ยเนี่ยมันขามันอ่อนแรงเนาะ โอ้โหนี่นะทุกคน60 บาทไม่มีอยู่จริง ขอเพิ่มอีก20นะมาฝั่งนี้อีกแล้วอะ มาดูกัน เงาอ้าออกแบบเห็นชัดๆเลยอะขึ้นไปแล้วก็อ้าออกอะ เงาฮ่าฮ่าฮ่าไป โอ้โหเป็นไงคะดีไซน์ตู้คีบเป็นไง สรุปแล้วเป็นไงคะที่เพื่อนบอกว่าอะไรนะคะมันแข็งแรงอะจริงไหม
ไม่จริง
หนูคิดว่ายังไงอะหนูไปคีบมา80 บาทหนูคิดว่ายังไงคะ
80เหรอ
ใช่80หนูคิดว่าไงอะ มันเหมือนกับที่เราเคยคีบไหม
แต่ว่า
เออ แต่ว่าอะไร
ขา แต่ว่าถ้าที่อื่นมันจะแบบคีบมาไม่ขึ้นเลย
อ๋ออันนี้มันยังขึ้นไปใช่ไหมขึ้นไปข้างบนแล้วก็ค่อยหลุดใช่ไหมก็คือดูมีลุ้นกว่าใช่ไหม <laughs> แต่ถ้าจะให้ได้ก็คงต้องแบบหมดเยอะอะแม่ว่าหลายร้อยอ่ะโอเควันนี้
ตอนนั้นเราหมดไป100ได้1ตัว
ใช่คราวที่แล้วหมดไป100ได้1ตัวคราวนี้หมดไป80 บาทไม่ได้สักตัว <laughs> วันนี้ก็วันหยุดนะทุกคนแม่กุ้งก็พาดีไซน์มาห้างนะคะนี่ วันหยุดใครไปไหนบ้างก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าล
กดืไลค์กดแชร์กด
ม
subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ